สวยๆ แบบนี้นะครับเข้ามาแล้วนะฮะสำหรับ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม รุ่น High Connect นะฮะปี สองพันสิบเก้า นะครับผมเลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่นแปดพัน โลเท่านั้นนะครับมีคันเดียวด้วยในบริษัทเพชรยนต์นะครับผมใครที่สนใจชื่นชอบนะครับรถ Eco Car ประหยัดน้ำมันนะครับผมคันนี้ตอบโจทย์พี่แน่นอน เลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่นแปดพัน โลนะฮะผมกับทรงสเกิร์ตจัดทรงมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับสวยๆลงตัวมากนะฮะ ระบบออปชั่นฟังก์ชันต่างๆ ให้มาแล้วคุ้มๆนะครับราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ราคาโคตรถูกนะฮะใครที่สนใจรีบติดต่อดูดูคลิปนี้ให้จบเลย ติดตามดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดรถสวยแบบนี้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่ผมอีกแล้วเช่นเคยนะกับฟิล์มเพชรยนต์นะฮะรถมือสองเกรดเอคุณภาพดี นึกถึงรถมือสองที่ดีก็ต้องนึกถึงฟิล์มเพชรยนต์นะครับผมวันนี้เนี่ยผมมีนะฮะรถเข้าใหม่ที่ได้ได้ว่านะฮะ สวยงามแล้วก็ราคาจับต้องได้นะฮะราคาเบาๆมากนะครับมือหนึ่งออกห้างป้ายแดงนะครับผมเจ็ดแปดแสนเลยนะครับพอมาเป็นมือสองแล้วนะฮะเหลือเพียงแค่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทกับเจ้าคันนี้เลย Mazda สองนี่ฮะ หนึ่งจุดสาม รุ่น High Connect นะฮะปี สองพันสิบเก้า นะครับบอกได้เลยว่าสวยหล่อลงตัวแล้วเท่มากประหยัดน้ำมันสุด เครื่องยนต์ Skyactiv G นะครับคันนี้บอกได้เลยว่าตอบโจทย์และลงตัวนะครับมีคันเดียวในเพชรยนต์ที่เป็นซีดานตอนนี้นะครับสำหรับ Mazda สอง นะฮะคันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะครับเลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่นแปดพัน โลเท่านั้นเองนะครับผมกับราคาค่าตัวของเขาไม่ได้เยอะเลย สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์จัดได้เต็มนะครับผมผ่อนเพียงแค่ หกพัน นะฮะสามร้อย บาทตลอดอายุสัญญานะครับผมถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามผมได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนะฮะ ศูนย์หกสี่แปดสี่สามหกห้าแปดเจ็ด นะครับผม ฟิล์มเพชรยนต์นะฮะยินดีให้บริการแล้วก็ นะครับใครสะดวกเดินทางมาดูรถก็สามารถเดินทางมาดูได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์นะครับมีรถให้เลือกมากกว่า สี่ร้อย คันนะครับพี่ๆดูได้เลยนะฮะใหญ่มากนะใหญ่ที่สุดแล้วในย่านมินบุรีใครมาไม่ถูกก็ติดต่อสอบถามมาได้เลย ศูนย์หกสี่ เบอร์ด้านล่างนะครับ add ไลน์เข้ามาเดี๋ยวผมส่ง location ไว้ให้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะฮะคันนี้ก่อนเลย Mazda สอง หนึ่งจุดสาม รุ่น High Connect นะครับมีอะไรโฉบเฉี่ยวน่าใช้งานบ้างนะฮะเริ่มกันด้วยไฟหน้าเลยนะครับผมเป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะครับไฟเลี้ยวแบบหลอดฮาโลเจนนะครับผมไฟโปรเจคเตอร์ลูกแก้วนะครับสวยๆแบบนี้นะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับไม่มีร่องรอยน้ำเข้านะฮะแล้วก็แก้มกับตัวกันชนของเขาเนี่ย เสียงใสๆเขาเป็นสีขาวมุกนะฮะคันนี้นะ คิ้วสันเหลี่ยมคมๆนะครับชุดสเกิร์ตด้านหน้าด้านด้านข้างหรือว่าด้านหลังเนี่ยแต่งมาให้แล้วรอบคันเนี่ยฮะใส่นะครับชุดสเกิร์ตเป็นของนะฮะ อันติเมตนะครับผมนี่สีสวยแบบนี้ลิ้นสเกิร์ตนะครับสวยๆลงตัวนะผมมองว่าลงตัวเลยนะครับสีเดียวกันเลยนะฮะเลขทะเบียนได้เก้ากไก่ททหารนะครับสองเก เก้าสี่เก้านะครับนี่ได้เลขทะเบียนนี้ไปเลยกรุงเทพนะครับมีโลโก้ Mazda สองนะครับมีโลโก้ Mazda ขออภัยด้วยเป็นสีโครเมียมแบบนี้สวยๆนะครับแล้วก็กระจังด้านหน้าเนี่ยเป็นหุ้มลาย Kevlar มานะครับดูใกล้ๆจะเป็นลาย Kevlar นะ นี่นะครับผมสวยๆแบบนี้กันชนด้านหน้าไร้รอยขีดข่วนนะครับไร้รอยแผลนะครับรอยบุบรอยยุบรอยลักยิ้มไม่มีนะครับไฟหน้าเนียนๆแบบนี้เลยนะครับ คิ้วสันเหลี่ยมรอยต่อตัวรถคมๆแบบนี้นะครับซุ้มล้อโป่งล้อนะครับพี่ๆดูนะ คมมากนะครับไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มผมจะให้ดูความสะท้อนแสงนะฮะ ใสๆนะครับไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะฮะพี่ๆดู นะครับพี่ๆท่านไหนสนใจเนี่ยรีบติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ดนะฮะไฟตัดมงไฟตัดหมอกเนี่ยเขามีให้ครบหมดแล้วนะครับล้อแม็กนะครับคันนี้ก็เป็นล้อแม็กนะฮะสีดำนะครับผมล้อแม็กอลลอยสีดำนะปี สองพันสิบเก้า ยางเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับยางอาจจะเก่าไปแล้วนะแม็กขนาด สิบห้า นิ้วนะครับผมระบบเบรกได้เป็นดิสเบรกด้านหน้า เอ บี เอส นะครับกระจายแรงเบรก อี บี ดี เสริมแรงเบรก บี เอ มีให้ครบนะนะฮะ เดี๋ยวก่อนส่งมอบจะทำความสะอาดขัดสีสปาให้อีกรอบหนึ่งนะครับรู้สึกว่าจะสกปรกเกินไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวก็มีบริการขัดสปาทำสีให้นะฮะ แล้วก็กระจกเดิมแท้จาก Mazda นะครับอันนี้ภาษีพรบต่อให้ใหม่หมดเลยนะครับกระจกเปิดปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะครับนี่แดดก็เริ่มลงแล้วนะครับจะเห็นสีได้ชัดนะฮะบอกได้เลยว่าสวยคุ้มค่าน่าใช้งานติดฟิล์มมาให้แล้วรอบคันนะครับกุญแจแบบ Smart Entry Keyless นะฮะกระจกเนี่ยเดิมแท้นะจาก Mazda นี่มีโลโก้ Mazda นะครับฝาประตูเดิมแท้นะครับ แล้วก็เรื่องของฝาแผงประตูเนี่ยบุนุ่มมานะนี่ที่วางแขนพักศอกเนี่ยก็บุเป็นหนังมาอย่างดีเลยนะครับผมลำโพงให้มาแน่นๆแล้วนะฮะน็อตเสา เอ นะ พี่ๆดูได้นะครับไม่มีรอยตำหนิรอยถอดรอยแกะรอยแงะรอยเกาเลยนะครับพี่ๆดูนะไล่มาเลยดูกันไปทีละ step นะฮะแผ่นเพจด้านล่างนะครับปั๊ม นี่บันไดขึ้นทางเหยียบนะฮะ เนียนๆแบบนี้นะครับปั๊มมาด้าสองมาสวยๆนะครับผมนี่ นะครับไม่มีรอยแผลอะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะแล้วก็น็อตไม่เคยขยับขันไขนะครับสีเดียวกับตัวรถนะฮะ นี่นะครับสวยๆแบบนี้สีนี่ไม่ผิดเพี้ยนนะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คโครงสร้างนะครับโอ้โหแน่นมากนะครับไม่อยากแกะเลยนะฮะนี่พี่ๆดูนะฮะ ดูกันให้เห็นเลยนะฮะโครงสร้างรอยเม็ดสปอตพวกเนี้ยคมชัดกลมสวยมากนะครับภายในเป็นสีดำได้เบาะหนังนะฮะ เบาะหนังทรงสปอร์ตสีดำเดินด้ายขาวนะครับสวยๆแบบนี้หัวหมอนใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะนั่งสบายแล้วกับ Mazda สองนะครับผมรุ่นซีดานคันนี้นะฮะ เขาจะเป็นสีขาวมุกนะครับสีขาวมุกสะท้อนแสงด้วยนะฮะสำหรับ Mazda สองนะพื้นบันไดเหยียบข้างเนี่ยไม่มีรอยขีดข่วนเลยพี่ๆดู กรประตูทุกอย่างทุกอย่างปกติหมดเลยนะครับเดิมแท้นะฮะจาก Mazda สองนะนี่ เม็ดสปอตเม็ดอาร์คนะครับกลมๆแบบนี้นะฮะสวยงามไม่มีรอยดัดแปลงแน่นอน รถที่เพชรยนต์ทุกคันนะครับการันตีนะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอไม้มาแน่นอนนะครับถ้ามีนะครับรับซื้อคืนเต็มจำนวนระบุในสัญญาชัดเจนนะครับผมวางใจได้เลย กระเป๋าจิงโจ้คู่หลังให้มาสองจุดนะครับด้านหลังเนี่ยเบาะเนี่ยแน่นๆนะครับหัวหมอนสามใบสีดำนะครับตึงๆนะครับแบบนี้เลยรอยต่อรถแนบสนิทครับด้านหลังจะได้เป็นดัมเบรกมานะฮะ รอยต่อรถคมๆนะครับกันชนด้านท้ายกับตัวรถเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นเลยไฟท้ายนี่ครับผมมีให้เป็นหลอดฮาโลเจนแบบนี้นะฮะ นี่นะครับ อ่ะนี่นะฮะ สวยๆเซ็นเซอร์ด้านท้ายมีมาให้กล้องถอยมีให้นะครับผมคันนี้ก็สเกิร์ตด้านหลังก็แต่งมาให้ด้วยนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับลงตัวนะ เซ็นเซอร์ด้านหลังให้มาสี่จุดเลยนะครับนี่สเกิร์ตหลังของ Ultimate นะครับท่อนี้เป็นท่อจริงนะครับท่อนี้เป็นท่อหลอกนะฮะ ด้านล่างสวยๆใสๆแบบนี้มีโลโก้ Skyactiv G นะครับสวยๆ นะฮะ มีโลโก้ Mazda สอง ให้ครบแล้วนะครับ อ่ะขออภัยด้วยเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปิดท้ายให้ดูนะครับ เปิดท้ายรถนะฮะก็จะเปิดปุ่มนี้เลยนะฮะ นี่นะครับ อืม เอามานะครับผมท้ายรถก็ ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับสำหรับรุ่นซีดานนะครับเบาะข้างหลังเนี่ยปรับพับได้นะครับเนี่ยดึงได้ปรับพับได้นะฮะ ก็มีถาดรอง Mazda สองให้นะครับผมแล้วก็มีผ้าสักหลาดคลุมอีกทีหนึ่งยางอะไหล่แม่แรงมีครบนะครับ อันนี้เป็นยางฉุกเฉินนะครับผมนี่เอาไว้เปลี่ยนกลางทางเนาะสำหรับใครที่ยางแตกนะฮะ แต่ไม่เป็นไรนะครับผมผมมีบริการรถ ช่วยเหลือลากสไลด์ฉุกเฉินฟรีหนึ่งปีเต็มนะครับมูลค่าหลายหมื่นเลยนะครับ ลากลากได้ไม่จำกัดครั้งนะครับผมช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจกแตกยางรั่วยางแตกริมทางนะครับผมไม่รู้จะโทรหาใคร ผมมีบริการนี้ไปให้นะครับนานหนึ่งปีเอาไปใช้กันได้เลยนะครับผม ฝาโปร่งฝาท้ายนะครับน็อตไม่เคยขยับขันไขนะครับพี่ๆดูนะฮะน็อตไม่มีขยับเลยนะครับสำหรับฝาท้ายนะฮะ ซีลยางด้านข้างเนี่ยนิ่มๆนะฮะซีลยางด้านข้างนิ่มๆเลยนะครับผ้าสักหลาดอะไรต่างๆระบบไล่ฝ้าอะไรต่างๆนะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับ กระจกเดิมแท้นะครับฝาท้ายเดิม พี่ๆดูนะร่องรอยซีลร่องรอยอะไรต่างๆนะครับ นี่สวยๆนะครับผมซีดานนะฮะผมรถใช้ภายในเมืองประหยัดน้ำมันด้วยนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ Skyactiv G นะฮะ หนึ่งจุดสาม รุ่น High Connect นะครับผม สวยมากนะฮะ ร่องรอยรางประตูต่างๆทุกอย่างนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คนะฮะคมสวยมากเลยนะฮะพี่ๆนะ นะครับสวยสุดๆนะฮะ โอ้ย้อนแสงนะครับอืมอ่ะ ดูได้เลยนะครับไม่มีตำหนิติเตียนนะครับผม สวยงามมากนะฮะคันนี้นะ อ่ะเดี๋ยวพามาดูด้านในนะครับตัวรถนะ ฝั่งนี้ก็น็อตเสา A นะครับไม่เคยขยับขันไขนะฮะแล้วก็พื้นบันไดเหยียบเนี่ยปั๊มเพจมานะครับโลโก้ Mazda อยู่ครบชัดเจนนะฮะแล้วก็ที่สำคัญที่ควรจะดูเลยนะครับคือแผ่นเพจ Mazda ตรงนี้นะครับเลขเครื่องเลขโมเดลนะฮะ ก็ต้องตรงกับในสำเนานะครับผมอันนี้ก็ไม่ได้มีการขยับปรับเปลี่ยนแต่อย่างใดนะครับแผ่นเพจตรงนี้ก็อยู่คงเดิมเลยนะฮะในในสำหรับ Mazda สองนี้นะฮะน็อตเสา B ไม่เคยขยับขันไขนะครับผมแล้วก็สติกเกอร์ความดันลมยางทุกอย่างอยู่ครบนะฮะ นี่น็อตสวยๆแบบนี้นะครับ mark สีเดิมโรงงานอยู่ครบแท้แบบนี้ ฝาประตูนะครับฝั่งคนขับนะออโต้ได้กระจกเปิดปรับพับไฟฟ้าออโต้ได้ฝั่งคนขับ ปรับพับกระจกไฟฟ้ามีให้นะครับล็อกรถล็อกกระจกมีให้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปในตัวรถเลยแล้วก็แล้วกันนะฮะครับผมก็ระบบก็จะมีการลื่นการถลายนะครับ iStop Service นะฮะ iStop Off นะครับผมก็คือ ดับรถอัตโนมัติแล้วกันนะครับผมก็มีให้เช่นเดียวกันเบาะหนังนะครับทรง bucket seat นะฮะขออนุญาตเข้าไปในตัวรถเลย นะครับ อ่ะ นี่เลย พวงกุญแจนะครับเป็น Smart Entry Keyless แบบนี้นะครับผมพร้อมปุ่ม Push Start ที่อยู่ด้านด้านซ้ายมือนี่ เหยียบเบรกแล้วกด Start ได้เลยนะครับหน้าจอเรือนไมล์ทุกอย่างนะครับผมปกติเลยนะฮะนี่เลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่นแปดพันสี่ร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับคันนี้วิ่งไปน้อยมากนะน้ำมันเติมให้เต็มๆนะครับคันนี้นะฮะแล้วก็มีเรื่องของหน้าจอนะครับที่บอกตัวเลขนะฮะผมความเร็วนะฮะหน้าจอ display นะครับ pop up ขึ้นมาแบบนี้สำหรับ Mazda นะเขาจะ pop up เด้งขึ้นมาเมื่อเราสตาร์ทรถนะครับผม พวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบไฟฟ้า อี พี เอส นะครับหุ้มหนังมาวัสดุแบบ soft touch นะฮะนี่ เดินด้ายมาสวยมากนะครับมีโลโก้ Mazda Airbag ให้มาแน่นๆนะครับระบบ Cruise Control ล็อกความเร็วนะครับมีให้นะครับอยู่ทางด้านขวามือ ซ้ายมือก็จะเป็นควบคุมหน้าจอกลางนะครับหน้าจอ pop up ตรงกลางนะครับขนาดเจ็ดนิ้วนะ นี่ เพิ่มเสียงลดเสียงวางสายรับสายอะไรพวกนี้นะครับได้หมดเลย แอร์นะครับเป็นรูกลมทรงสปอร์ตนะครับดีไซน์จาก Mazda สวยงามมากนะครับพี่ๆที่สนใจเดินทางมาดูรถด้วยตัวเองก็สามารถเดินทางมาได้เลยนะครับกระจกก็ที่ปัดน้ำฝนปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะฮะ นี่แบบนี้เลยมีเซ็นเซอร์นะครับเลน auto นะครับปัดน้ำฝนอัตโนมัตินั่นเองนะครับวัสดุดีนะที่เขาใช้ทำมานะครับเนี่ยบุนุ่มมาเนี่ยเป็นหนังหมดเลยนะครับเดินด้ายขาว ช่องแอร์อะไรต่างๆนะครับติดครบปกติหมดนะฮะ แอร์เป็นแบบแอร์ manual นะครับใช้งานได้ดีเลยนะฮะโอ้โหมี ซี ดี เล่นได้นะครับ เรื่องของ เอส ดี card ยู เอส บี รับรองได้สองจุดนะครับปลั๊ก บล็อกชาร์จนะครับ outlet charge เนี่ยแล้วก็กล่องเนี่ย ปั๊มลาย Kevlar Kevlar มานะฮะแล้วก็บุหนังมานี่แบบนี้สวยๆคอนโซลตรงกลางสวยๆนะครับเป็นสีโครเมียมโหมดให้เลือกก็จะมีโหมดสปอร์ตนะครับกับโหมด normal นะครับปรับเปลี่ยนได้ตรงนี้เลยนะฮะ ปุ่มหน้าจอนะครับผมปุ่ม บังคับหน้าจอเนี่ยปุ่ม control เนี่ยเขาจะมาอยู่ตรงนี้นะฮะเนี่ยบังคับหน้าจอได้นะฮะ เรื่องของความบันเทิงโหมดความบันเทิงตั้งค่า Navigator การสื่อสารแอปพลิเคชันอย่างเงี้ยนะครับผม เลือกได้เลยนะครับโหมดนี้เปลี่ยนเพลงอะไรต่างๆนะครับผมทุกอย่างทำได้ในปุ่มนี้เลยนะฮะค่อนข้างที่จะสะดวกสบายมากนะครับสำหรับปุ่มนี้ นะครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์อะไรต่างๆนะฮะ สวยๆนะฮะ ก็ไม่ทำให้ผิดหวังสำหรับ Mazda นะครับเนี่ยปุ่ม หน้าจอ pop-up อะไรต่างๆทุกอย่างอยู่ตรงนี้หมดเลยเชื่อมต่อ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม วิทยุบลูทูธนะครับผม ยู เอส บี ได้หมดนะฮะเดี๋ยวผมเข้ากล้องถอยให้ดู กล้องถอยนะครับผมมีเซ็นเซอร์บอกระยะนะฮะนี่เซ็นเซอร์ก็จะบอกกระพริบกระพริบไฟบอกแบบนี้เลยจอ touch screen นะฮะ แบบนี้นะครับ แล้วก็มีเส้นบอกระยะนะครับเมนูเป็นภาษาไทยนะฮะสามารถตั้งค่าแสงตั้งค่าความชัดได้นะครับว่าจะเอาแสงมากแสงน้อยอะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับกล้องถอยของเขาที่เขาให้มานะครับเดิมแท้เนาะ นะฮะปุ่มคอนโซลตรงกลางก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับไม่มีที่วางแขนพักศอกแต่มีที่วางแก้วน้ำให้นะครับที่เสียบบัตรที่เก็บของมีให้เบรกมือเป็นแบบ manual นะครับ คู่มือการใช้งานนะครับอยู่ครบนะครับเจ้าของเดิมรถบ้านมือเดียวนะครับคันนี้นะสวยๆแบบนี้ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันสามร้อย บาทตลอดอายุสัญญาพี่ๆที่เงินเดือนนะครับ หมื่นสอง หมื่นสาม ออกรถคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะครับไฟติดครบหมดนะฮะ แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนคันนี้สำหรับ Mazda สอง อุปกรณ์ฟังก์ชันออปชันเนี่ยให้มาครบแล้วนะฮะมี cruise control ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะ Mazda สองนะฮะ สวยๆแบบนี้เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้าห้องเครื่องนะครับว่าห้องเครื่องเนี่ยเป็นไงบ้างแห้งๆไหมนะฮะเดี๋ยวตัดภาพไปดูกันเลย มาเนี่ยครับผมอยู่กับหน้าห้องเครื่องคันนี้เลยกับ Mazda ตัว หนึ่งจุดสาม High Connect นะครับเครื่องยนต์เป็น หนึ่งพันสามร้อย ซีซีนะครับผม สี่สูบนะครับเก้าสิบสามแรงม้านะเครื่องยนต์ Skyactiv G เทคโนโลยีนะครับผมจาก Mazda นะประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับผมแล้วก็ อุปกรณ์เครื่องเสียงต่างๆทุกอย่างนะครับผมใช้งานได้ปกติเลยนะครับห้องเครื่อง clean ๆแบบนี้นะครับผมแบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ น้ำแบตเตอรี่อะไรต่างๆนะครับทุกอย่าง survey ให้หมดแล้วเบ้าโช้คนะครับไม่เคยขยับผันไขนะครับ ปีกนกด้านข้างนะครับผมหรือว่าตัวนะครับน็อตไม่เคยขยับเลยคานด้านข้างนะฮะ กรองกรองอากาศคอกรองอะไรทุกอย่างทำงานปกติเลยนะครับผม สติ๊กเกอร์นะครับอยู่เดิมแท้ครบเลยนะฮะสำหรับคันนี้นะบอกได้เลยว่าเบ้าโช้คสวยสุดๆนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คนะฮะสวยมากนะฮะ พี่ดูได้ห้องเครื่อง clean ๆแบบนี้นะครับสายพงสายพานเนี่ยทำงานปกติเลยนะฮะเครื่องยนต์เป็น Skyactiv G นะครับผมฝาโป้งนะฮะน็อตยึดไม่เคยขยับขันไขนะฮะสีเดียวกับตัวฝากระโปรงนะครับตัว body นะฮะซีลยางด้านข้างนิ่มๆแบบนี้นะฮะ ยางรองฝากระโปรงใช้งานได้เนียนๆนะครับนุ่มๆมีปั๊มตามาสด้าไว้ตรงนี้ฝาโปรงเดิมแท้ไม่เคยทำสีนะครับไม่มีการชนมาแน่นอนนะครับผมรับประกันให้ได้เลย พี่ท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับอยากจะมาเดินทางมาดูรถด้วยตัวเองนะครับสามารถเดินทางมาได้เลยที่ซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งเขตมินบุรีนะครับกรุงเทพนะฮะ หรือใครมาไม่ถูกก็โทรหาผมได้เลยนะครับมาสด้าคันนี้รอพี่อยู่นะครับผมใครสนใจรีบติดต่อหาผมได้เลยนะครับโทรมาจับมาจองกับผมก่อนได้เลยนะฮะ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วใครชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับกดไลค์กดใจเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนผิดพลาดการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ